จาก
ตั้งแต่นี้ต่อไปเขาตั้งใจจริงๆในอายุขนาดนี้เขาคิดว่าเขา
ได้รู้ได้ซึ้ง
เติบโตพอแล้ว
ในความรัก
ที่เขาจะกล้าให้คำสัญญาว่า จะไม่ทำให้บีผิดหวังในเรื่องเดิมๆอีก
จากชีวิต
และไม่ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น เขาจะจดจำวันนี้ไว้ตลอดไปครับ
เขามั่นใจว่าความรักของเราจะแข็งแรงและมั่นคงแบบนี้ตลอดไป เพราะชีวิตที่เรามีกันและกัน มันไม่เคยมีอะไรที่เป็นไปไม่ได้
ฉันก็ไม่ต้องการแค่มีเธอเท่านั้น วันเวลาจากนี้ก็มีความหมาย แค่มีเธอคนเดียว ก็เปลี่ยนโลกนี้ไป ทั้งใบ และเปลี่ยนหัวใจฉันไปตลอดกาล